เอ้ยโยสวัสดีครับท่านผู้ชม เรากลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Terraria Calamity Mod ซึ่งเราก็ไม่เจอนาน แต่ก็นะ ใช่ ผม ผมหาคอนเทนต์ได้แล้ว ผมอยากลองลง Calamity Mod ใน YouTube นานแล้วแต่ก็ไม่ได้ลง เนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่มาลงนะ ก็ จะประมาณนี้ครับ เออ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่ค่อยได้พูดมากหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ตัดไว้สำหรับพูดนะ ผมแบบค่อนข้างจะให้เนื้อเรื่องมันดำเนินการเองนะ ก็แถมรอบนี้เรามีแบบเป็น brother มาอีกคนนะครับเออ my brother ก็ ประมาณนี้ผม เล่นช่วงกลางคืน แต่ถ้าเล่นช่วงเช้าจะมี brother หลายคน แต่ก็ แค่สองคนก็น่าจะไหวแล้วแหละ โอเคเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการพูดมาก ผมจะดับไมค์แล้ว เอาละครับที่เห็นผมตายตอนนี้ก็ น่าน่าจะพยายามสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมานะ ซึ่งขอคาดเดาว่าเป็นเศษเหล็กจากมอนพวกนี้แล้วผมก็จะเอาไป craft เป็นปืนลูกซอง ที่ใช้กระสุนเป็นเศษเหล็ก ซึ่งมันค่อนข้างจะคุ้มเลยนะเพราะว่ากระสุนอันเดียวมันยิงได้สามสิบนัด ไม่แน่ใจว่ากระสุนมันไม่จำกัดหรือจริงๆแล้วมันใช้เศษเหล็ก ผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่รู้คือค่าค่าปืนนี้เป็นปืนต้นเกมนะเออ และซึ่งตอนนี้ผมกำลังโดนสลามลุมฆ่านะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมคาดเดาอนาคตไม่ได้ ก็ทุกคนก็ดูดูคลิปไปแล้วกันนะครับ แต่ดูไปทุกคนจะขัดใจอย่างหนึ่งนะครับ อยู่เฉยๆมันก็จะมีเสียงชายคนนี้แทรกขึ้นมาครับนั่นเลยเป็นเสียงที่ทุกคนอาจจะขัดใจก็ได้ ซึ่ง ผมไม่แคร์ เอาละครับครับ ตอนนี้ผมกำลังขี่รถไฟไปแล้วก็ลงไปด้านล่าง จากนั้นก็ผมก็โดนสลามฆ่าตาย แล้วเกิดใหม่ ซึ่งผมคิดว่าใต้ดินคงไม่ใช่ที่ของผม มันไม่ปลอดภัย ผมก็น่าจะ สร้างบ้านด้านบนแล้วก็สำรวจด้านบน ด้านล่างก็ ลงไปสักพักหนึ่งก็จะขึ้นมา ก็อาจจะต้องลงไปหาหัวใจ ซึ่งไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมตอนนี้ผมถึงพูดเสียงเบาเหลือเกิน ก็ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมกูต้องพูดแบบนี้เลย เออ เอาเป็นว่าทุกคนเรา โดนม้าน้ำฆ่าตายนะ เออ ม้าน้ำ คล้ายๆม้าส้มอะอาหารนกแก้วเลยครับทุกคน เออเหมือนไหมเหมือนเขตแปดนี่เออ เนี่ย จริงทุกคนจริง อ่า อี พี นี้ผมสร้างไพลอนอยู่นะแต่ไม่ได้อัดไว้ เพราะถ้าอัดไว้แล้วก็ผมมั่นใจแล้วว่าไฟล์ในคอมผมเต็มแน่นอน เพราะฉะนั้นผมจะอ่านมาแค่บางส่วน พวกฉากตีบอสก็ค่อนข้างจะขาดขาดหายๆอยู่ แต่ก็ น่าจะ ได้อยู่ ในขณะที่ผมกำลังเดินเข้าถ้ำนั่นเอง เรียบร้อยโดนอัศวินเงาฆ่าตาย ซึ่งเป็นฉากที่น่ากลัวมากเลยนะครับ ก็ใครเดินเข้าไปที่มืดๆก็ระวังเลยครับ อาจจะมีตัวอะไรแฝงอยู่ด้านในก็ได้ หรือจริงๆแล้วมุมห้องของคุณ อาจจะมีตัวที่คุณมองไม่เห็นแอบอยู่ก็ได้ ใครไปรู้ แต่ตรงนี้ผมก็มันระเบิดของเพื่อเอาของนะ แต่ก็ ตายอยู่ดีเพราะผมไม่มีน้ำยาวาร์ปกลับขึ้นไปนะ เดี๋ยวกลับมาบ้าน ผมก็ค้าขายของในตัวนะเพื่อเอาเงินเพราะตอนนี้ไม่มีเงินค่อนข้างจะจนนะครับ เนี่ยครับลงมาด้านล่างก็มีกระต่ายให้จับนะครับ เราจะจับกระต่ายไปขายนะครับ โอ้โห มันแบบได้เงินดีมากเลยครับ จับสัตว์จับแมลงขายเนี่ย เออแบบพ่อค้าสัตว์เถื่อน ประมาณนี้ครับ เออ ตัดภาพมาอีกฉากหนึ่งนะครับ โอ้โห มีซอมบี้หลายล้อมรอบกาย เหมือนใน Doom Slayer เลยที่โดนอะไรลายล้อมไม่รู้ ซึ่งผมค่อนข้างจะกัด berserk เลยว่าทุกคนแบบมีตัวอะไรลุมลายล้อมเข้ามาฆ่าผม ก็จะโหดเลยว่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาเจอกับม้าน้ำเหมือนเดิมนะครับ ก็ เราเราเจอคู่อริเก่าแล้วเราจะกลับมาแก้แค้นนะครับ ดูดูแบบที่ที่เราสู้ตอนเนี้ยเราอยู่เหนือมันครับ ยังไงก็ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ดูเลือดมันเดียวปืนผมค่อนข้างจะแรงเลยว่ะ คือแบบตอนนี้ผมยังไม่มีสายเลือกเล่นนะคือผมเล่นมวยตอนนี้ อยากแนะนำให้เล่นอะไรก็แนะนำมาที่ไม่ใช่โลกนะครับ ขออนุญาตไม่เล่นโลกครับ ผมก็แค่อยากจะเข้าป่า jungle เฉยๆแต่กลับโดนมอนพวกนี้ไล่ออกออกไปจากป่า ไม่รู้ทำไม มันเจ็บช้ำ มันปวดใจ มันปวดใจ ทำได้ยังไง โอเคทุกคนตอนนี้ผมกำลังโดดลงไปด้านล่างนะครับเพื่อไปส่งของให้คนคนหนึ่งครับ โอเคลงมาด้านล่าง ผมหาทางขึ้นไม่เจอครับ แล้วหาตัวคนคนนั้นไม่เจอด้วยครับ ผมไม่รู้จะส่งของยังไงก็ มองไปมองมาผมก็เจอแล้วแต่ว่าหาทางขึ้นก่อน ไม่รู้จะขึ้นยังไง นี่ผมขึ้นได้ละ แล้วผมก็ให้ของกับเขาไปชิ้นหนึ่งนะ เออนี่เป็นปืนลูกซองแล้วเพอลั่นไปนัดหนึ่ง แล้วก็โยนให้ โอเค ผมเห็นสลามใต้น้ำค่อนข้างจะน่ากลัว ผมจะไปขุดแร่ตรงนั้น แต่ก็มีตัวค้างคาวแถวนี้ผมก็พยายามจะฆ่ามันนะ โอเค ตอนนี้หาทางขุดแร่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะขุดได้หรือไม่นะครับ เออ แล้วก็ขุดได้ไปแล้วนะครับถึงผมจะบอกขุดได้หรือไม่ แต่สุดท้ายก็โดนปลาปิรันย่ากัดตาย ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยสักนิดหนึ่ง ก็กลับขึ้นมาบนบกเหมือนเดิมก็ อะไรนะ ให้ทำอะไรมีอะไรให้ทำวะโดดลงไปเหมือนเดิมดีกว่า ลงไปด้านล่างเหมือนไบโอมเห็ดจะอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะผมมาสำรวจแล้ว ด้านล่างเหมือนจะมีของผมพยายามลงไปเอาแล้วกัน ไบโอมเห็ดนี่มีหัวใจหนึ่งอัน เก็บมาใส่ พยายามขุดลงไปด้านล่าง แต่ก็โดนลอบสังหารอยู่ดี ในขณะที่ผมลงมาขุดเอาหัวใจ เหมือนว่าบาเทอร์ผมอยากจะโชว์ของวิเศษอยากโชว์อะไรสักอย่าง เขาก็เลยว่ามาหาผมเพื่อดีจะโชว์ที่ขุดสุดจ้าของเขานะครับ แล้วเขาก็ได้โชว์ผมด้วยกันขุดทะลุทุกอย่างไปเลยครับทะลุทุกอย่าง ผมก็ตกใจในพลังของมัน ซึ่งข้อเสียน่าจะเป็น ขุดบล็อกระดับสูงไม่ได้ แต่ขุดเร็ว แล้วขุดดิ่งไม่ได้ด้วย มันเป็นที่ขุดระดับเดียวกันกับที่ขุด copper นั่นแหละข้อเสีย แต่คิดว่าในอนาคตน่าจะมีแบบ ที่ที่ขุดดีกว่านี้ ตอนนี้เราก็จะเริ่มสร้าง arena แล้วเพราะว่ามันถึงเวลาที่เราจะได้สู้บอสแล้ว แล้วก็นี่เป็นบอสลูกตาตัวแรก ตีเอ่อตีผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้ จะชนะชนะไม่รู้ ที่รู้อย่างเดียวคือ ผมอยากจะบอกว่าเกมนี้มันบั๊กอะไร ผมไม่เข้าใจ มันบั๊กบ่อยมากเลย โดยเฉพาะกับบอสลูกตา มาครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาสู้บอสแล้วนะครับ ก็นี่ ใกล้ละใกล้ละ เสกมาแล้วนะครับ ดูว่าดูบอสลูกตาอยู่เฉยเลือดมันก็ลดไปอยู่เท่านั้น ถึงกับงงเลยทีเดียวโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน แต่มันยังไม่จบแค่นี้ครับ ยังไม่จบแค่นี้ ทุกคนดูต่อไปเรื่อยๆดูต่อไปเรื่อยๆ อ่ะนี่ทุกคนดูรอบนี้นะครับ นี่เสกมาหนึ่งตัว อีกตัวโผล่มาจากไหน นั่นสิ มันโผล่มาจากไหน โคตรจะงงเลยทุกคน โอ้โหบั๊กอะไรวะเนี่ย แม้ถ้าผมแบบเอาไปตัดลง TikTok เนี่ยผมว่าผมดังเลยอะ ดังระดับโลกระดับประเทศ ออกไปถึงยันอวกาศถึงเอเลี่ยนอะ แบบเสกตัวเดียวออกมาสองตัว Calamity มันทำอะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องทำบั๊กแบบนี้ไม่รู้เลยมันทำมาทำไมทำมาฆ่าผมได้ไง สุดท้ายก็ตีไม่สำเร็จครับ เพราะว่า มันบั๊ก นี่รอบนี้ก็ไม่สำเร็จอยู่ดีครับ บอกไว้ก่อนว่ายังไงก็ไม่สำเร็จ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเก็บบอสตัวนี้ไว้สุดท้ายดีกว่า เราไปเอาบอสสลามกันดีกว่านะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้อัดบอสสลามมา ซึ่งถ้าเห็นฉากตอนทีบอสสลามก็ไปดูในช่องเพื่อนผมได้นะครับ ไม่ใช่ช่องผม ช่องผมไม่มี ครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงบอสหนอนแล้วครับ เราจะมาตีเลย เพราะว่าเราได้สัตว์ขี่สลามมาแล้วครับ โอ้โห แบบคือทุกคนสงสัยว่ามันไปเอาสัตว์ขี่สลามมาจากไหนทั้งที่มันยังไม่ได้ตีก็ เหมือนที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยแบบไปดูในช่องเพื่อนผมได้เพราะว่าช่องเพื่อนผมก็อัดไว้อยู่ แต่น่าจะตอนที่สลามแบบใกล้ตายไม่ก็ตายไปแล้วนะ เพราะว่าผมก็อัดไม่ทันเหมือนกันเพราะมันมากระชั้นชิดเกินไป แต่ก็ช่างมันเถอะทุกคน มาเริ่ม ตีกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวรอบราเธอร์มา รอจนแก่นะครับกว่าจะได้ตีโอ้โหเพิ่งมาช่างมันเถอะครับทุกคนแต่ทำไมมันมีสามตัววะมันเยอะจังเลยอ่ะไม่เคยคิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้จำได้ว่าตอนเล่นครั้งล่าสุดไม่เห็นเยอะแบบนี้เลยแต่ก็ช่างมันเถอะทุกคนเอาเป็นว่าผมก็ตายไปแล้วนะแต่เลือดมันไหลเป็นน้ำเลยด้วยพลังตะปูกระบินก็จะโกงเลยนะครับ แบบไม่มีอะไรโกงเท่าตะปูกระบินแล้ว แต่ผมอยากจะลองตะปูกระบินใส่กับหนอนทะเลทรายดูแต่ว่า ไม่ใช่ อี พี นี้คงจะเป็น อี พี หน้าเพราะว่า อี พี นี้ ก็ตีบอสไปเยอะพอตัวนะสี่ตัวเลยแต่ว่าเอาลงคลิปสองตัว ใช่ป่ะ เออสองตัว โอเคทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นผมค้างนะครับเพราะว่าคอมผมรับไม่ไหวแล้ว มันจะระเบิดออกได้ทุกเมื่อนะครับคอมผมเนี่ย แล้วก็ รอสักพักหนึ่งอยู่เฉยภาพมันก็ตัดครับเรียบร้อยบอสตายครับโอ้โหเป็นการตายที่ค่อนข้างจะงงเลยนะครับ มาถึงตอนนี้เราก็จัดของคราฟของอะไรต่างๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า ผมทำอะไรอยู่แล้วผมตัดมาลงทำไม ผมไม่เข้าใจผมกลับแก้ไขไม่ได้แล้วทุกคน แต่ก็ช่างมันเถอะก็น่าจะเป็นคราฟชุดเกราะของคอร์รัปชันอะไรต่างๆนั่นแหละ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว โอเคตอนนี้อยู่คอร์รัปชันนะครับผม หาอะไรทำเรื่อยเปื่อยครับก็ได้ไปเจอก้อนเนื้อก้อนหนึ่งอยู่พื้นผมด้วยความสงสัยก็อยากจะลองตีดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะครับ คือบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ทุกคนส่วนใหญ่รู้แน่นอนว่ามันคืออะไร ก้อนเนื้อแบบนี้ บอสแน่นอน แต่ชายคนนี้เขาไม่รู้อะไรเลยนะครับ ซึ่ง monster พยายามจะห้ามเขานะครับแต่เขาก็ไม่สนครับ เขาแบบ Doom Slayer มากเกินแบบ แบบการ์ด berserk ทำลายทุกอย่างแต่ถึงตอนนี้เขาก็ได้ทุบมันเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็เกิดขึ้นมานะครับเขาก็ต้องวิ่งหนีครับ วิ่งหนีหาที่ตายครับ ตัดมาที่ตอนนี้ครับผมเห็นผมเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ ผมเห็นเพื่อนผมอยู่ตรงนั้น ผมพยายามจะไปช่วยนะครับ ก็เดินไปบอสวาร์ปใส่ผมนะโอ้โห ค่อนข้างจะน่ากลัวโหดร้ายทรมาน เร็วซ้ำจริงเลยพวกบอสนี่ ใครเป็นคนไปทุบไว้ให้รู้นะ เออ โอเค แล้วตอนนี้ผมค้างครับแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้แหลกแหลกแหลกโอ้ระเบิดตัวแตก แต่บอสยังอยู่นะมันไปหาเพื่อนผมละ แต่ตอนนี้บอสก็เหลือครึ่งหลอดแล้วนะครับก็ใกล้ใกล้จะฆ่าตายนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะฆ่าตายได้หรือไม่ ก็คาดเดาไว้ก่อนว่าไม่น่าได้เลือดบอสมันเยอะเกินไปแถมอึดด้วย แล้วก็เรียบร้อยครับ บอสหายครับตายหมดเลย โอเคทุกคนถึงเวลาปิดคลิปละโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยครับถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมแชร์ไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปไหนก็ไม่รู้ไปทุกที่ลง TikTok อะไรต่างๆทำไปครับ จะตัดแบบ เอาฉากที่ผมพูดรั่วไปตัดอะไรก็ช่างหัวแม่งครับเออ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ